รียาดิ๊สสุนันเป็นมัสยิดเก่าแก่ในหัวเมือง แล้วก็เริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่สมัย สมัยก่อนเป็นแขกแพรเราค้าพวกเครื่องปรุงน้ำหอมเครื่องเทศและปัจจุบันเราค้าขายอาหารเราค้าขายอาหารโดยวิถีชุมชนมามากกว่าหนึ่งร้อยปีบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับพี่น้องศรัทธาชนเข้าสู่ช่วงอีหม่ามพาชิมผมครับนายอนบเปลืองป่าได้รับมอบหมายจากฮัจญีอิหม่ามสนั่นมิสกิตอิหม่ามประจำมัสยิดรี่ยาดิ๊สสุนันให้มาทำหน้าที่แทนท่านชั่วคราวเนื่องจากท่านอยู่ในสภาวะรักษาตัว
ดิฉันฮัจญะสาลินีวิทยานิวาสนะคะ เป็นประธานกลุ่มมุสลิมะประจำมัสยิดรี่ยาดิ๊สสุนัน แล้วก็เป็นอนุกรรมการในคณะกรรมการกลางอิสลามนนทบุรีค่ะ
พี่น้องศรัทธาชนครับบางคนอาจจะไม่รู้จักรี่ยาดิ๊สสุนันรี่ยาดิ๊สสุนันเป็นมัสยิดเก่าแก่ในหัวเมืองแล้วก็เริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์สมัยอยุธยาก่อนกรุงรัตนโกสินทร์แต่ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นชุมชนนะครับเกิดสงครามในไปกรุงศรีอยุธยาก็ถึงมาตั้งเป็นชุมชนเรียกว่าชุมชนบ้านตลาดแก้วโดยมีครอบครัวแรกหรือว่าแขกแพรที่มาก็คือตวนอับดุลลอฮ์กับนางสรีบานูตวนอับดุลลอฮ์เป็นข้าราชการในสมัยอยุธยาส่วนนางสรีบานูเป็นเชื้อสายปัตตานีเพราะฉะนั้นวิถีชีวิตของชาวรียาสุนันก็เป็นแบบพหุผสมหลายสายพันธุ์ในหมู่ของอิสลามแล้วก็แวดล้อมไปด้วยวัดวาอารามก็เป็นพหุวัฒนธรรมมัสยิดหลังแรกเราเริ่มก่อสร้างสมัยเจ้าวังฝ่าค้าสุวรรณก็ปีสองสี่สองห้า หลังจากสุเหร่าตลาดขวัญสามปีนะครับจำง่ายๆแล้วเราก็มาปรับปรุงแก้ไขเนื่องจากเราอยู่ใกล้ริมแม่น้ำแล้วเกิดการเสียหายมัสยิดหลังเก่าจะเป็นทรงแบบสถาปัตยกรรมของสมัยรัชกาลที่ห้าแล้วก็แบบอิฐแดงฉาบปูนนะครับไม่มีเหล็กแล้วเราก็มาเริ่มก่อตั้งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หลังใหม่โดยดรมหามูดและก็ชาวบ้านรวมกันคือดรมหามูดนี่เป็นทันตแพทย์ของเอ่อประเทศดูไบนะครับมีเจตนารมณ์ที่จะมาร่วมสร้างมัสยิดก็เลยได้มัสยิดหลังที่เห็นก็คือรียาดิ๊สสุนันปัจจุบันนี้วิถีชีวิตในโบราณจนถึงอดีตไม่ได้ทิ้งหายไปเลยคือการค้าสมัยก่อนเป็นแขกแพรเราค้าพวกเครื่องปรุงน้ำหอมเครื่องเทศและปัจจุบันเราค้าขายอาหารเราค้าขายอาหารโดยวิถีชุมชนมามากกว่าหนึ่งร้อยปีแล้วมีอาหารหลากหลายเราเป็นลักอาหารลักษณะฟิวชั่นระหว่างเชื้อสายอาหรับกับรสชาติสมัยใหม่ปัจจุบันรอบๆมัสยิดเรายังมีความอร่อยอร่อยที่ซ่อนไว้มากมายผมก็จะขออนุญาตให้ฮัจญาสลินีประธานกลุ่มสตรีมัสยิดรียาสุนัน เป็นผู้ไปดำเนินการพาพี่น้องไปชิมก่อนถึงเวลาที่เราจะ makanhalalguide และสามารถสั่งนะครับเป็น Delivery Food ฮาลาลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปรับประทานได้ และรายได้ที่มาเป็นการซอดาเกาะห์ไปพร้อมกันโหลดฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ
อย่าลืมนะคะที่โหลดแอปเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะไปร่วมชมและไปร่วมชิมนะคะอาหารที่ล่ำลือของชุมชนรียาดิสุนันเราค่ะเชิญเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะพาทุกท่านนะคะมาเยือนร้านค้ารอบๆมัสยิดรียาดิสุนันของเราค่ะมีหลากหลายมากเลยค่ะเราจะเริ่มจากร้านแรกเลยค่ะซึ่งจะตั้งทุกวันศุกร์และวันเสาร์เท่านั้นนะคะพิเศษมากค่ะอ่าไหนบอกซิว่าร้านนี้ชื่อร้านใคร
ร้านดาค่ะ
อ่าร้านดาขายอะไรบ้างไหนบอกซิ
จ้า ขายพวกน้ำเก๊กฮวยน้ำส้มนมแพะอะไรเงี้ยจ้ะ
มีดูไหมมีดูยังคั้นสดไหม
คั้นสดจ้ะ
อ่าคั้นสดวันต่อวันเลยค่ะเก๊กฮวยวันต่อวันนะคะไม่มีค้างคืนค่ะร้านนี้เปิดปิดกี่โมงวันศุกร์
แล้วก็เก๊กฮวยก็ใช่วันต่อวันเหมือนกัน จ้ะ ก็ ประมาณถ้าวันศุกร์ก็ประมาณแปดโมงอะค่ะ
วันศุกร์แปด
ปิดก็เที่ยง
อ่าแล้ววันเสาร์ล่ะ
แล้ววันเสาร์ก็เหมือนกันค่ะแปดโมงก็เที่ยงเนี่ยค่ะ
เปิดแปดโมงถึงประมาณเที่ยง
ใช่
เชิญมาชมสินค้าของเราได้นะครับ เรามีของจากใต้มาขาย ซื้อของซื้อฝากติดบ้านกลับบ้านติดไม้ติดมือไปได้ครับผม
เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะในรอบมัสยิดเรานะคะมีร้านค้ามากมายมีร้านของชำด้วยนะคะร้านทัดยะพี่แดงนะคะลุงเสิร์ชนะคะขายมาโอ้โหหลายสิบปีมากตั้งแต่ดิฉันยังเด็กๆเลยมีทุกสิ่งเลยค่ะแม้กระทั่งพวกไฟฟ้าพวกยังมีเลยนะคะไม่แค่มีของขนมหรืออะไรอย่างเดียวนะคะนี่มีของฝากโรตีรสเด็ดค่ะนี่โรตีนี่อร่อยมากเลยนะคะไปทานกับแกงทางอะไรได้ยำสลัดนะคะของโบราณเราเลยยำสลัดแขกนะคะที่สำคัญดูซาลาเปาเจ้าเก่านะขายมานี่รุ่นสู่รุ่นเลยค่ะตั้งแต่ดิฉันยังเด็กๆยังจำได้เลยนะคะเดินต่อไปเลยค่ะทางซอยเลยอ่าอยากจะให้แพนไปดูบ้านโบราณเป็นร้อยปีเลยค่ะบ้านทรงไทยซึ่งรู้สึกจะมีแค่หลังเดียวเท่าที่เห็นนะคะนี่ทรงไทยบ้านของคุณยายเลื่อมนะเราเห็นมาหุ่นล้อนะอ่าเดี๋ยวอยากจะให้ชมด้านซ้ายมือของเรานะคะซึ่งออกมาจากมัสยิดไม่ไกลเลยค่ะแล้วก็เป็นระหว่างปากซอยหกนะคะซอยหกคือซอยมัสยิดนี่เลยค่ะนี่จะมีอาหารขายนะคะหลากหลายมากนะคะมาดูเลยค่ะ นี่อะไรคะพิซซ่าร้านนี้ซึ่งตอนเช้าเก็บไปแล้วน่าเสียดายเป็นโจ๊กอยากจะบอกว่าโจ๊กโบราณร้อยปียังได้เลยค่ะดิฉันทายมันตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยนะคะโจ๊กร้อยปีจริงๆนะคะคุณยายซ้อก็รอฮิมะฮุลลอก็เสียไปแล้วตอนนี้ลูกทำอยู่นะคะลูกสาวลูกสาวแม่ซ้อทำอยู่ค่ะ
ถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะมีโจ๊กนะคะ เป็นโจ๊กโบราณไก่ฉีกนะคะ แล้วก็ถ้าอ่าเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของที่บ้านนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแกงกุลุหมาข้าวหมกไก่ข้าวมะเขือเทศนะคะ แล้วตอนนี้ก็จะมีเป็นขนมปังยาสุ่มแล้วก็พิซซ่าค่ะ จะขายอยู่ทุกศุกร์
ผ่านไปอีกหนึ่งร้านรสเด็ดอีกหนึ่งร้านอ่าเชิญเลยค่ะเอาล่ะทีนี้มาดูกันรสเด็ดไม่ใช่คนที่นี่ก็จริงนะคะแต่เหมือนคนรียาดิสุนันไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเทศกาลอะไรขายตั้งแต่มะเขาเลยแต่มะก็ยังอยู่จ้ะเดินไม่ไหวแล้วตอนนี้ลูกสาว ลูกสาวหน้าใสๆมาขายแทนละค่ะ ร้านอะไรนะคะ
ค่ะป้ามนเนื้อสะเต๊ะค่ะ ขายมาห้าสิบปีแล้วค่ะ อันนี้เป็นรุ่นสองค่ะโต๊ะมนไม่ไหวแล้วค่ะ แต่ว่าช่วยกันทำช่วยกันเสียบค่ะเอ่อชุดละหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีสิบไม้ค่ะ มีขนมปังสามชิ้นค่ะ แล้วก็วันธรรมดาก็ขายอยู่ที่สุเหร่าพระนั่งเกล้าค่ะ
มาทุกศุกร์ไหมคะ
มาทุกศุกร์ค่ะ
มาทุกศุกร์
เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็นค่ะ
ไปอีกหนึ่งร้านเลยนะคะ ร้านนี้ปากซอย
อามีนะประจุนค่ะ
อ่า
บางวันก็ขายกรอกกิ้มคั่วสาคู
อ่า
สูตรคุณแม่นะคะ
อ่า ไปร้านต่อไป
ค่ะ
ร้านนี้ก็เช่นกันนะคะ เป็นของฝากของหลากหลายนะคะ ซึ่งเพิ่งมาเป็นสะใภ้คนที่นี่
ขายเฉพาะวันศุกร์แล้วก็บ่ายๆก็กลับบ่ายสองก็กลับ ก็ขายหลายๆอย่าง
ค่ะมีอะไรบ้างคะที่รสที่คิดว่าเด็ดนะ
มี มีเนื้อแดดเดียวมีน้ำพริกเผา มีขนม มีเนื้อสด มีเนื้อเค็ม แล้วก็มีหอย่ดองแล้วก็สวรรค์เนื้อฝอย
นี อ่า
และยำปลาดุกฟูปลาหางแดง
นี่ นี่ของเด็ดเนื้องบเนื้องบก็เด็ดดวงมากนะคะ เนื้องบนี
แล้วมีเนื้อผัดห่วาน
ดูเนื้อผัดหวานนะคะน่าทานมากเลย
ผัดหวาน
มันจุกอกเลยเชิญเลยค่ะเนี่ย ขอบคุณยาดากันล้อจ้าพี่จ้าตอนนี้เราพาเดินมากลางซอยเลยนะคะอ่ะมาดูเลยนี่โรตีรสเด็ดนะคะของเรานะคะอ้าวเชิญเลยค่ะ เจ้าของร้านเจ้านี้ขายมานานหลายสิบปีแล้ว อันนี้รุ่นรุ่นหลานละรุ่นหลานละนะคะ แต่อร่อยไม่แพ้กันนะคะอ่าขอแนะนำตัวหน่อยนะจ๊ะชื่ออะไร ชื่อร้านอะไรขายอะไร
ชื่อเอ่ออาเซียะมัตตบะก๋วยเตี๋ยว
อ่า วัตตบะ ก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวแนะนำก๋วยเตี๋ยวด้วยเนาะอาเซียอ่ามีบัตตบะไส้อะไรบ้างแนะนำเลยจ้า
ค่ะ มีเนื้อไก่หวานค่ะ มีเนื้อมีไก่มันก็เป็นช่วงเที่ยงค่ะ
เนื้อเนื้ออ่า
ไปถึงเย็น
อ่ามาดูอีกร้านหนึ่ง
ก็มีก๋วยเตี๋ยวค่ะบะหมี่เกี๊ยวเนื้อแดงก๋วยจั๊บยวนก๋วยจั๊บแล้วก็เอ่อก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ผ่านไปอีกหนึ่งร้านนะคะไปวันนี้เรามาตามสั่งมีอะไรเอ่ยวันนี้เขามีผัดขี้เมามาม่าขี้เมาผัดพริกหยวกอาหารตามสั่งทั่วไปอยากทานอะไรสั่งเลย เวลาที่เขาเปิดปิดก็แปดโมงเปิดนะคะถึงสองทุ่มนะคะนะนี่คือร้านตามสั่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกกลางซอยนะคะนี่แค่ต้นต้นซอยนะคะเดี๋ยวเชิญร้านนี้ร้านเล็กๆแต่เด็ดที่สุดอ่าอันแนะนำชื่อหน่อยได้ไหมจ๊ะว่าเป็นร้านอะไรจ๊ะรอบิอะอาลีมีนค่ะวันนี้ขายเต้าหู้นมสดงั้นไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันนะอ่าเดี๋ยวไปดูที่กลางซอยอีกทีนะคะตอนนี้นะเราก็พามาถึงกลางซอยและซึ่งตรงข้ามกับเอ่อเขาเรียกซอยสี่นะคะซอยสี่คือด้านซ้ายมือด้านขวามือเราเป็นร้านอาหารอันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะมีก๋วยเตี๋ยวช่วงเช้าขายโจ๊กเช่นกันนะคะขายดีมากเลยชื่อร้านอะไร
ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวลิสกีค่ะ มีโจ๊กขายแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวแกงด้วยค่ะ ตอนเช้าขายโจ๊กด้วย
อ่าเปิดกี่โมง
ตั้งแต่หกโมงแล้วกันหกโมงยันประมาณห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นแต่โจ๊กหมดละขายเท่าหมดก็หมดกันเนาะ
ค่ะ หมดกันขายก๋วยเตี๋ยวต่อ
กี่โมงหมดโจ๊กโจ๊กกี่โมงหมด
โจ๊กก็ประมาณแปดโมง
แปดโมงหมดแล้วเห็นไหมว่าต้องออกมาเช้ามากเพราะประจำเราออกมาไม่ทัน
ค่ะ ใช่ตอนเย็นๆอาจจะมีขนมปังปิ้งด้วย
นะ อ่าขายทุกสิ่งนะจานแล้วนะอ่าต่อไปเป็นอีกร้านหนึ่งซึ่งร้านติดกันแต่ขายคนละอย่างนะอันนี้เป็นร้านตามสั่งมีทุกสิ่งแม้สเต็กก็มีนะคะเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์คุณแม่ค้าหน้าหวานของเราเองนะคะเนี่ยสามีใช้สามีตลอดเลยเห็นไหมหั่นใหญ่เลยสลามอะลัยกุมหน่อยค่ะ
ค่ะ ขายทุก
สลามอะลัยกุมครับ
เพจหน่อย
จะเป็นอาหารตามสั่งนะคะ แล้วก็เอ่อเมนูเด็ดก็คือจะเป็นพวก เนื้อค่ะ เนื้อย่างอะไรอย่างเงี้ยกะเพราเนื้อย่างขายร้านอาหารตามสั่งบางเทาค่ะ
ร้านอาหารบางคราวน้องบางคราวนั่งหั่นเนื้ออยู่
จะ แล้วตอนรอบเย็นก็จะมีพวกสเต็กบางเครา
อ่ามีสเต็กบางคราว
เปิดเก้าโมงเช้าถึงมักกะเล็บเลยค่ะ
ถึงมะกะเร็บเลยค่ะอ่าเป็นไงคะร้านแต่ละร้านเด็ดดวงเลยค่ะ ต่อไปอีกร้านหนึ่งนี่ร้านนี้เดี๋ยวต้องดูเด็ดไม่เด็ดดูที่เตาเลยค่ะเนื้อย่างกลางซอยสลามอะลัยกุมค่ะพี่แอลอ่าบังลิศบังลิศอ่ารับลูกค้าอยู่ก่อนอื่นให้ดูเตาย่างก่อนค่ะเป็นไงเตาย่าง
บางจรครับเปิดตั้งแต่แปดยันสิบเจ็ดครับ
นู่นเขามีเมนูเยอะแยะไปหมดมียำเนื้อย่างน้ำตก
สารพัดนะครับลองทานดู
ลาบน้ำตกเนื้อย่างโอ้เยอะอ่านไม่หมดอ่าข้าวผัดเนื้อย่างก็เด็ดเหมือนกันเจ้านี้ค่ะ
ครับ ทานก็เยอะวนไปวนมา ครับครับ ครับขอบคุณนะครับ
จ้า
ขอบคุณมากครับ
จ้าไปเราจะพาไปทานน้ำเดินมากลางซอยคอแห้งค่ะมาเลยร้านชานม
ค่ะสลามอะลัยกุมค่ะ
ชื่อร้านอะไรจ้าแนะนำด้วย
ร้าน ร้านคอดิยอขายชาไต้หวันไข่มุก และช่วงต้อนรับเดือนรอมฎอนก็จะมีเค้กแล้วก็ขนมครีมฮอนค่ะเวลาเปิดปิดปกติเปิดทุกวันเก้าโมงครึ่งถึงสิบเก้าสามสิบค่ะ
เปิด อ่าเยี่ยมเยี่ยม
ค่ะอินชาอัลลอฮ์ค่ะ
โอเคค่ะมาเดี๋ยวไปร้านต่อไปมาแล้วร้านข้างกำแพงวัดของเรานะคะชื่อชื่อร้านน้องยาเอออาหารนี่ตามสั่งเหมือนกันค่ะสลามอะลัยกุมค่ะมาจากเพจมากันนะจ๊ะช่วยแนะนำตัวหน่อยชื่อร้านอะไร
มาริยะค่ะ
อ่าร้านอะไรมาริยา
อาหารตามสั่งค่ะ
อ่า
ผัดกะเพราผัดพริกแกงกุ้งผัดไทยกุ้ง
อ่า
มีหลายอย่างเลยค่ะ
อ่ามีหลายอย่างรสเด็ดจริงๆขายกี่โมงถึงกี่โมงจ๊ะ
ค่ะ เก้าโมงหกโมงครึ่งถึงบ่ายโมงค่ะ
บ่ายโมงเห็นไหมบอกแล้วมาช้าอดมาถามที่วิ่งมาไม่เคยทันกินเขาเลยอ่าเดี๋ยวไปอีกร้านหนึ่งฝั่งนู้นมาอีกร้านหนึ่งร้านมูเราะนี่เลยจะพลาดไม่ได้เลยลูกชิ้นปิ้ง
เนื้อปิ้งลูกชิ้นปิ้งครับ
เขิน อ่าชื่อมูเราะใช่ไหม
ครับผมห้าโมงถึงหกโมงเย็นครับ
หมดก่อนหกโมงเย็นแน่นอนค่ะมาไม่ทันทานใครไม่มีเงินก็สแกนได้นะจ๊ะไม่มีเงินสดหน้านี้หน้าอะไรเอ่ยข้าวเหนียวมะม่วงรสเด็ดต้องเจ้านี้เลย
ชื่อฮับซอค่ะ แต่ว่าร้านชื่ออามินะคือชื่อมะค่ะ ตอนนี้ขายหน้าฤดูก็คือมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วง แต่ปกติอ่าทั่วไปก็คือมีเกี๊ยว เกี๊ยวไข่ เกี๊ยวไก่ แล้วก็ไข่นกกระทาค่ะ วันธรรมดาก็ประมาณ
แล้วต่อจากนี้นะคะที่เราบอกแล้วเรามีร้านซึ่งอยู่ในซอยลึกลับแต่อร่อยมากต้องพาไปดูเหลืออีกสองร้านเท่านั้นและอีกร้านอยู่หลังมัสยิดเลยซึ่งพลาดไม่ได้นะเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันก่อนที่เราจะมาพาเดินชมร้านอาหาร ตอนนี้เราผ่านบ้านที่เขาช่วยห่อสีผึ้งเดี๋ยวใช้ดูตัวสีผึ้งค่ะเชิญค่ะอันนี้ก็เรียกสีผึ้งทาปากนะคะของแท้เลยค่ะนะคะเดี๋ยวเราไปดูอาหารต่ออีกสักสองสามร้านนะคะอ่าไปเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆที่บอกว่าอยู่ในซอยอยู่ในที่ลับแต่อาหารไม่ธรรมดาน้องสุมิตราเนี่ยไม่ใช่น้องดีกว่าเป็นหลานละนะคะเขาจะมีของเขาให้เป็นสั่งอยู่ในเพจอยู่ในออนไลน์ดูเลยค่ะมีได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นมากันนะคะฟู้ดป่ะเดี๋ยวข้างหน้าเราจะมีร้านอีกที่บอกนะคะอ่ะนี่ก็คืออีกหนึ่งร้านนะคะอันนี้ขายเฉพาะวันศุกร์นะคะที่จะมีอาหารพิเศษหลากหลายมากเลยเป็นฮาลาลบ้านบังนะคะมีสินค้าจำหน่ายมากมายซึ่งนำของสหฟาร์มมาขายนะคะเห็นไหมมีเยอะแยะเลยนะคะและอันนี้จะเป็นของวันศุกร์ที่นำมาขายนี่หมดไปเยอะแล้วอ่ะบอกชื่อร้านหน่อยชื่อตัวเอง
เนื้อ มาเรียมค่ะมาเรียมโภชนา มีเนื้อสวรรค์เนื้อฝอยแล้วของสหฟาร์ม แล้วก็ไก่ฝอย เนื้อสมุนไพรข้าวคลุกกะปิแกงมัสมั่น <coughs> แล้วก็ปลาดุกฟูเฉพาะวันนี้นะคะวันศุกร์ตีห้าค่ะตีห้าถึงเที่ยงค่ะ
วันศุกร์ ฟังแล้ว เดี๋ยวไปดูไปเรื่อยๆนะคะนะคะเดี๋ยวมาดูเลยค่ะอีกร้านหนึ่งอันนี้นี่ขายมายาวนานแม่สู่ลูกจริงๆนะคะชื่อร้านของป้าดาตอนนี้รุ่นลูกขายแล้วชื่อน้องสุมีเมนูมากมายอาหารตามสั่งแต่เขาจะมีเมนูพิเศษเป็นวันๆก็แล้วแต่แต่ที่มีทุกวันก็คือก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดของเขามีทุกวันเลยนะคะเขาเปิดตั้งแต่ตีสี่ตีห้าได้ของเลยค่ะอย่างคนไปทำงานออกเช้าก็จะมีก็ปิดประมาณไม่เกินสี่โมงเย็นสมมุติว่าใครสั่งเขาก็จะเดินไปส่งตามบ้านให้คนทานนี่เป็นไงรสเด็ดปะ อ่าลูกชิ้นเป็นไงลูกชิ้นโอ้โหลูกชิ้นอร่อยฮะ อ่าอ่ะเดี๋ยวพาไปอีกร้านนี่ไงที่บอกว่าใครแนวอีสานจัดจ้านต้องร้านนี้เลยซ้ายมือของเราด้านหน้านะคะ
ตามไมกุ้มจ้า ชื่อตัดนีมจ้าชื่อร้านครัวตัดนีมฮาลาลฟู้ดจ้ะขายน้ำตกส้มตำจ้ะเปิดตั้งแต่สิบโมงปิดสองทุ่มถึงสามทุ่มจ้ะหยุดวันอาทิตย์จ้ะ
ขาย หยุดขายวันอาทิตย์
หยุดวันอาทิตย์
ค่ะโอเคค่ะมามาอีกหนึ่งร้านนะคะซึ่งร้านเนี้ยนะคะเขาเรียกว่าภูหลังกุโบค่ะซึ่งเป็นร้านเห็นไหมพิเศษสุดนะคะก็อยู่ตรงหัวมิมบัสของเราเดี๋ยวเรามาพบกับแม่ค้าสุดสวยของเราก่อนนะคะอะขอสัมภาษณ์หน่อยนะจ๊ะชื่อร้านอะไรจ๊ะ
ภูหลังโบ
ขายอะไรจ๊ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวแกงวันศุกร์
อ่า แล้ววันธรรมดา
วันธรรมดาก็ขายแต่อาหารจะเปลี่ยนไปทุกวัน
อ่าค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำจีนน้ำยาเออราดหน้ากระเพาะปลาอะไรเงี้ยข้าวซอยห้าโมงสิบห้าจุดแล้วแต่
ถึงหมดนะคะ
หมดเมื่อไหร่ก็เก็บ
จะเที่ยงคืนตีหนึ่งก็เก็บ bye bye ก็หมดแล้วนะคะอ่า
อันนี้บ่ายสองเดี๋ยวหมดแล้วนะ
อ่า วันนี้วันศุกร์
ถ้าไม่รีบมาชิม
อ่า มีวันหยุดไหม
ไปหาหมอที่จะหยุดคือมีธุระ
โอเคงั้น
มีธุระปะปัง
ถ้าปกติขายทุกวันนอกจากวันที่มีธุระ
ธุระ
นะคะ แสดงว่าขายไม่หยุดการันตีค่ะจ้ะอ่ะเดี๋ยวไหนๆเราก็เดินผ่านซอยนี้แล้วนะคะ ซอยนี้ซอยนี้เดินสุดไปจะเป็นท่าน้ำนะคะ ซึ่งจะมีร้านนี้นี่ค่ะ ป้ายนี้เลยเลี้ยวซ้ายเข้าไปชื่อร้านหนูนาพาแซบขายของอีสานทอดปิ้งย่างทุกอย่างเลยค่ะ ของทอดน้ำอารมณ์แล้วก็จะมีบรรยากาศที่ชิลมากนั่งกินริมแม่น้ำเจ้าพระยา ปูเสื่อก็ได้ นั่งบนโต๊ะก็ได้นะคะ เปิดบ่ายสามโมงถึงเที่ยงคืนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ชื่อร้านหนูนาพาแซบริมน้ำนะคะ อ่า เดี๋ยวเดินต่อไปน่าจะเป็นร้านสุดท้ายในช่วงนี้แล้วนะคะ อ่า อันนี้จะขายเฉพาะวันนะ เอาแนะนำ
วันศุกร์
วันศุกร์อ่า
ค่ะวันศุกร์อ่าจะมาช่วงเวลานี้ค่ะของวันศุกร์ทุกทุกศุกร์อะค่ะ
อืม มาค่ะ อ่า ก็ช่วงสักสิบเอ็ดโมงนะคะถึงบ่ายสองบ่ายโมง
ชาสิบเอ็ดโมงค่ะละหมาดค่ะละหมาดเสร็จแล้วก็เก็บค่ะ
บ่ายสองโมง มาร้านคนดังประจำหน้ามัสยิดซึ่งขาดไม่ได้เลยนะคะ ร้านน้องดาด้าคนสวยของเรา อ้าวคุณแม่แนะนำตัวหน่อยค่ะ ร้านชื่อร้านอะไร
ชื่อร้านฮุดาค่ะอ่าจะมีลูกชิ้นที่ขายอยู่ประจำทุกวันศุกร์ มีชาชงดงบัง มีซูชิบัง ก็ประมาณนี้ค่ะ เปิดอ่าสิบโมงเช้าค่ะ ถ้าวันศุกร์ก็เก็บบ่ายสองค่ะ
นี่เขายังมีเนื้อพวกสไลด์ขายใช่ไหมหนูดา อันนี้ก็จะเป็นพวกสไตล์อะไรซูชิอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ซูชิบัง
ซูชิบัง
วันนี้หมดแล้วเหมือนกัน
ไม่มีซูชินิมั้งเลยเหรอมีแต่บังเหรอ
เดี๋ยวหนูทำเองค่ะเดี๋ยวรอแป๊บ
อ๋อโอเค นี่จะเป็นร้านสุดท้ายในวันนี้ละ แต่อยากจะขอฝากว่านะคะ ในซอยของเราเนี่ยอาหารหลากหลายมากนะ เรามีที่จอดรถสามารถจอดทางปากทางได้นะคะ เข้ามาแล้วก็ทางวัดก็จอดได้นะคะ ดูเหมือนจะคับแคบแต่เรามีที่จอดนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องการจอดรถนะคะเห็นไหมคะ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เข้ามาร่วมรับประทานหรือรับชิมอาหารในชุมชนริยาดิสสุนันของเราด้วยนะคะ และก่อนที่จะจากกันอย่าลืมโหลดแอปมากันฮาลาลสั่ง Delivery ฮาลาลทั่วไทยค่ะ ทุกออเดอร์ที่สั่งนะคะ เราได้ร่วมซะดะกอไปด้วยกันนะคะ โหลดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันฮัจยะสาลินีวิทยานิวาสนะคะ ซึ่งเป็นประธานกลุ่มมุสลิมะชุมชนมัสยิดรี่ยาดิ๊สสุนันนะคะ ขอบพระคุณเพจมากันนะคะ ที่ให้โอกาสในซอยของชุมชนมัสยิดรี่ยาดิ๊สสุนันนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกๆท่านคงได้ประโยชน์กับเพจนี้นะคะ ขอให้มีความสุขในด้านรสลิ้มชิมอาหารนะคะ ที่หลากหลายในชุมชนของเราอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ